คืนอยู่แม่โขงริเวอร์วิวรีสอร์ทครับซื้อซีนมาปิ้งกินครับกับบ่าวเต๋อนะครับ ซีนขาลายครับ ขาลายสดๆเลยครับพี่น้อง เนื้อพี่น้องเนื้อขาลายนะซื้อมามากิโลหนึ่งครับโลละสองร้อยแปดสิบบาทครับ ขนาดนี้ครับ ซอยจุบ่าวเต๋อเนาะ กินมาเจ้าซอยจุฮะ
จัดไป
แต่ว่าเขาจะซอยมักเอือบซะก่อนนะอันนี้ไว้ปิ้งนะครับ ทีมงานดังไฟพี่น้อง นี่เป็นรีพักรีสอร์ทอยู่ริมน้ำโขงเลยครับ เราก็สามารถมานอนค้างคืนหรือหรือว่าซื้อกับข้าวมา ให้กินได้เพราะว่าจะมี ไอ้ทีมงานของโรงแรมครับเตรียมเครื่องไว้ให้ทั้งเตาทั้งเครื่องมักเครื่องเอือบครับเพื่อมีบริการครับ โอ้พี่นี่บ่าวเต๋อนี่เนื้อเป็นสั้นๆอยู่แม่นี่ ย่างขาลายมานี่
อืม สมว่าเขาฮ้องขาลายเนาะ
ตามจริงหาจุ่มเจ้าฮ้อนแซ่บได้ ตามจริงนะแต่ว่าถ้าอยากลองกินย่างขาลายนะมันก็กินเทื่อนะ ส่วนหลายเวลาคนที่มากินข้าวเนาะเขาจะมากินเนื้อย่างเสือย่างไส้ย่าง โครงนมหรือว่าย่างมะกะบกเนาะแต่ว่ามื้อนี้เขาจะกินย่างไส้เอ้ยย่าง ขาลายครับจะลองซินะว่ามันสิยากส่ำใดนะ <laughs> โอ้ย ไปกินเนื้อแปลกหมู่ดอกมันหยังดอก นี่เนาะ อันนี้เรา ซอยไว้เอื้อมเป็นมักให้ เนื้อให้มันเข้าหนังกันนะครับเวลาเราคั่ว ถ้ามันหยาบหลายหรือว่าบ่แซ่บจั่งไปลวกกินครับ <laughs> มันให้ได้หลายเมนูนะ พอแล้วจะเอิ้นว่าขาลายบ่เตย มันยาก มันกินยากมันต้อง ลวกลวน
มันเหนียวบ่
เหนียวแล้วครับเนื้อที่เป็นเนื้อที่เหนียว ถ้ามันถ้ามันบ่คือเขาจังลวกกินเนาะ
อืม
<laughs> จะลองก็ซื้อได้เลยนี่ฮะ อืม จักผู้ใดต้องพาเฮ็ด ย่างนะบ่เคยคืออะไรย่างขาลาย ส่วนหลายเขาจะลวกส่วนหลายนะ นี่พี่น้องครับนี่แหละครับมันจะเป็นลายๆนี่เรียกว่าขาลายครับเอาไปซอยจุนี่กินโคตรแซ่บเลยได้เนื้อขาลายนี่โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเนื้อขาลายก็คักเด้กินฮะ
นุ่มเลยเนาะ
นุ่มหมดแล้วครับแต่ว่ายังไม่เห็นคนย่างกินจะเถื่อนะเขาจะลองมาซื้อนะเดี๋ยวนี้ฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะนี่น้องครับเตะเตะไปขอคกคนนี้ไปขอยืมคกคนนี้ไปเอามาขีดนี่เด้อคกเอาแต่คกเด้อสร้างบ่เอาดอก
คิดสิสากสิบ่เข้ากว่าบ่
หืมสั่งไม่แล้ว
<laughs>
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ คนดังเรามาทานเว้ย
มีดเริ่มสิบ่เข้าแล้วครับมันติดไขมันนะนี่นี่ครับวันนี้มาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่ริมโขงครับมากินข้าวนอกบ้านกับบ่าวเตอครับหาปลาน้ำโขงก็บ่ได้ครับหาซื้อปลานะครับกินซี้นงัวแทนครับพี่น้องเอ้ยทีแรกว่าจะกินซอยจุ๊ผัดย่านบ่าวเตอกินบ่ได้ครับคาดัดฟันอยู่
ฮ้วย นกหยังวะ แฮบแฮบอยู่เฮ้ย
พอละพี่เตอพอละพี่ทำรถก็ยังถ่ายตอนมากเอาเอือบพี่น้องเอ้ยเอือบปิ้งนะทั้งหมักทั้งเกลือทั้งแป้งนัวทั้งน้ำปลาครับใส่มันแซ่บๆมาหนึ่งมันจังเข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้องเอ้ยนี่
ครับมื้อนี้ก็มากินข้าวอยู่แม่โขงริเวอร์วิวอ้ายเนาะ
แม่แล้วแม่มาเด้อนี่
กินข้าว
นี่เกลือครับ
ย่างซี้นเนื้อหยังเนื้อเนื้อ
เนื้อขาลายแล้วนี่ขาลาย
เนื้อขาลายเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับเนื้อขาลายครับมาเด้อนี่
ข้าวแลงครับมื้อนี้
เอามาเตอซิมนู่นนี่เค็มหรือบ่เค็ม
นัวบ่
นี่นัวแล้วครับนี่แป้งนัว
กำลังปรุงแล้วครับ ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่แป้งนัวแม่นเนาะสุดท้ายใส่นี่ครับนี่
โอ้ยบ่ต้องห่วงดอกใส่โลด
นี่
บ้านบ่าวเต๋อนี่
กระเทียมขาดได้เลยครับ
มาใส่ฮอดข้าวพู้น
กระเทียมใส่หลายๆหอมเลยบ่เต๋
อืม
นี่เอามาเทียมซิมดูเตี้ยนี่
<laughs> อ้ายบ่จักคำหนึ่ง
จุบ่
จู้แล้วครับ
เอ้ยจุของแท้นี่ฮะ
นี่ครับขักเลยครับถ้าแม่ใส่เข้าในบ่าวเต๋อเป็นส้มซีนเลยแหละนี่ส้มต้นแล้วนี่
อ้อ
<laughs> เอ้ยมาได้ครับมากินข้าวแลงด้วยกันครับกินปิ้งซีนขาลายครับพี่น้องบ่ได้เอาเอาหม้อมาเลยย่างแทนนะครับปกติลวกมันจะแซ่บกว่า
มือมาแตะแหน่
นี่เลยครับเนื้อขาลายครับขาวผสมกับเนื้อครับนี่เอ็นมันเนาะบ่าวเต๋อเนาะ
อืม
ขาวๆเนาะ
เส้นมันบ่ เขาฮ้องเส้นมัน
เส้นมันเนาะ
หอมคักขนาด
โอ้ยหอมหอมโว้บ่ชิมแล้วเอาไหมเอาไหมซิมมาเตี้ยไหม
ซิมดูเอา
<laughs>
ซิมมาเตี้ยนี่นี่ครับบ่าวเตี้ยเพิ่นมากินซิมดิบนะเอามาเตี้ยซิมนี่ <laughs> ลองดูแล้วเหรอครับสามีละเอาไว้จักประมาณครึ่งชั่วโมงจะย่างมันจะคักกันนะครับ
หมักไว้ก่อน
หมักไว้ก่อนครับนี่
คักบ่บ่เต้
คักเด้
คักอยู่ได้คักได้
เหลือแต่เฮ็ดน้ำจิ้มเลยบัดนี้
มันสิแซ่บอีหลีบ่เต้ ซิมเบิ่งก่อนนะว่ะ
แซ่บอ้ายแซ่บ
บ่อยากเชื่อเนี่ย
โอเคพอละพอละพอละ
เอาเต้กดปิด
ที่อันนี้อันนี้ไปเอาอันเด้ออันนี้
อ้าว บาดนี้
นี่พี่น้องครับ
บ่าวภูมิเพิ่นสิสวบเหยื่อแล้วบัดนี้
เออขอขอขอนี่ครับพี่น้องครับยังกินแรงมั้ยครับระหว่างที่รอถ่านเป็นไฟครับนี่กินซอยจุท่าครับจุเนื้อขาลายครับเอาไปมาเจอเจ้าซิมในเจ้าอาหารสิงโตได้ไหมนี่ฮะอาหารสิงโตเจลขมครับนี่เมนูพิเศษผมวันนี้ผมมีผักครับลืมซื้อผักมานำมานะเพราะว่าจุดที่ผมอยู่นี่ครับห่างจากตลาดนี่ไกลพอสมควรครับหม้อก็ไม่ได้มากครับจะกินจะกินอย่างเงี้ยจะกินลวกก็ไม่ได้กินเนาะจุแทนพี่น้องเองนี่นี่สุดยอดสุดยอดนี่
รู้แล้วบัดนี้ฮะ
นี่
เราต้องเตรียมหม้อมานำ
ครับ
เพราะร้านนี้อินดี้อีหลี
อืมหอมฮะ
หอมหยัง
หอมข้าวคั่วแล้วก็มีกลิ่นเจียวขมครับ
อืม
แซ่บเนื้อขาลายนี่ผมมักอยู่แล้วครับเนื้อขาลายไม่ว่าจะเป็นลวกหรือว่าจุนี่สุดยอดครับมันมีหนังมันมีเอ็นนำนั้นมันเลยคักนี่นี่นี่ขาวๆดิกินคักได้พี่น้องครับเจียวขมไปหน่อยขมอำลำเลยเด้ขมดีของแท้เลยสุดยอด
เอาไปเต๊ะ กินด้วย นี่ของเต๊ะนี่เอานี่ก่อน
บักใหญ่
<laughs>
ตอนบักใหญ่เด้อ
เจียวแซ่บไปหน่อยขนาดนี่ครับเนื้อเนื้อนี่มันย่างจริงครับนี่มากตัวน้อยครับแซ่บแซ่บพอกินได้พี่น้องเลยจะมากินดิ <laughs> โอ้เป็นยังไงอิ่มมาด้วยคนอะไรสามตอนทำแล้วเนี่ย
เอากินก่อนเฮ้ย
แซ่บขนาด
โอ้เราแซ่บขนาดบ่าวภู
โอ้ยน้ำจิ้มก็แซ่บนี่น้ำจิ้มนี่ครับสุดยอด
อืมได้การครับเดี๋ยวบ่าวเต๋อสิไปลองชิมเบิ่งจักหน่อยนะ
เอาเจ้า
อืมได้มาแล้วก็สิกินจักหน่อยละเอ้าบ่าวเต้ฝากน้องจักมือนี่บ่าวภูมิกินกินล่อหน้าล่อตากันพุ่นเว้ย
เฮ้ยเนี่ยมันแซ่บเนาะของบ้านเฮาเนาะเนี่ยมันหากินยากครับ
บ่าวเต้ก็กลืนน้ำลาย <laughs> โอ้
นี่ดูดกินเอาในข้าวพญานี่ <laughs> บีพี่น้องไอ้บีคมนี่ข้างหน้า
เอา
แซ่บแซ่บ
บ่าวภูมิเผ็ดแท้นี่
เผ็ดแล้วนี่
โอ้หมกหมกเพชรสามบ่วงบ่ได้ฮะเป็นได้
อืมเดี๋ยวลองก่อนโอ้โห
น้ำตาสิไหลวะ
กินคำแรกบ่ฮู้ต้องกินคำที่สองที่สามยังฮู้รสชาติได้
อืมโอ้เดี๋ยวฮู้แล้วบักพริกนี่เผ็ดอีหลีว่ะ
เผ็ด
อืม
พี่น้องเอ้ย
อืม
ตอนนี้ครับรู้สึกว่าเผ็ดแล้วก็เหงื่อแตกเลยบัดนี้นะ
พี่น้องเอ้ย
กำลังได้ที่ครับ
แซ่บแซ่บเลยข้าวเตี้ยงพี่น้องแบบทางบ่าวเตี้ยงเรามากินให้ได้
อืม
คือมันกินอยู่ไสก็ได้ดอกแต่ว่ากินกับคนรู้ใจเนาะ
อืม
กินกับน้องกินกับอ้ายกินกับหมู่กับหมู่เสี่ยวกินนี้ในหม้องที่มันควรสิกินแซ่บอืม
ข้างหน้าซอยจุ๊
เดี๋ยวกินจักคำหนึ่งจั่งสิไปถือกล้องให้บ่าวเต้มากิน
อืม
สองคำซะเลย
เออสองคำดิ
ขอสองคำ
หาคำก็ได้หาคำก็ได้ข่อยบ่ฟ้าวเด้
อืมคำที่หนึ่งเด้ออืม
<laughs> ต้องนับใส่คำบ่เดี๋ยวนี้
เอาครับ
โอ้โห
ไฟก็เป็นท่าแล้วครับเนี่ยเป็นก้าแล้วครับเนี่ยย่างวันนี้ครับ
โอ้ขมคักเนาะเนาะ
ผมพอดี
ขมอำลำเนาะ
ผมเลยครับความสุขหาอยู่ใส่บ่ได้ครับต้องริมโขงครับพี่น้องสุดยอด
อืม
อืมแซ่บ
ย่างย่าง
แซ่บอีหลีเอ้าบ่าวเต้ไปกินมานี่
ย่างขาลาย
อืม
ตอนน้อยๆตอนนี้ตอนให้เจ้าซัก
เฮ้ยสุดยอดครับ
เดี๋ยวเด้อเต้เด้อ
กินปลากินเนื้อไปซะละครับแนวกินมันเฮาเนาะ
อืม
กินจระเข้กินแค่กับย่านครับย่านถึงจับ
สามคำเด้อค่อยบอกอะไรได้
โอ้แซ่บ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 คักบ่เต้เป็นไงสดเนาะเฮ็ดจั่งเฮ็ดหน้าดีๆได้แหมโอ้ย
แซ่บขมดีขนาด
อืม
บริการเลย
นะครับทีมงานครับพากันถ่ายคลิปอยู่ครับนี่กินซอยจุพี่น้องเลยนี่ <laughs> ขนาดเลยผมเป็นวันนี้ครับมื้อผมนี่มีหน้าที่ย่างครับให้เพิ่นกินนะนี่
เด็ดเด็ด
ซอยจุครึ่งโลย่างกินอีกครึ่งโลครับซื้อมาโลหนึ่งนะ
เด็ด
คำนึงคำนึง
ห่านห่าน
มื้อนี้ก็อากาศถือว่ากำลังดีครับบ่ร้อนบ่หนาวเหมาะแก่การมานั่งกินลมชมวิวหรือว่ามากิน
อืม
แซ่บเนาะ
ข้าวแลงริมโขงครับที่บริเวณ
ไม่กล้าเลยนะ
ริเวอร์วิวรีสอร์ทครับที่พักไทบ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับตอนนี้ครับบ่าวเต๋อครับตะเวนขึ้นแล้วครับฟูลมูนปาร์ตี้นะครับแต่กำลังงามเลยตะเวนกันนะครับใกล้ๆกัน
คักขนาดบรรยากาศไหมอยากให้พี่ให้น้องมาเด้ครับ
น้องครับวันนี้มู
เห็นว่าก็ได้
ครับ
มีอยู่สามคนเฮาครับเบิดรีสอร์ทเบิดรีสอร์ทนี่มีอยู่สามคน <laughs> สุดยอดเลยเหมารีสอร์ทครับมื้อนี้บ่าวเต๋อบ่าวภูมิบ่าวเต้นะครับพากันเหมารีสอร์ท
เหมารีสอร์ทห้ามให้ใครรบกวนได้บ่นี่ฮะอยู่สามคนนี่แหละครับ <laughs> น้องโอ้สุดยอดเลยนี่
ซอยจุ๊อยู่ริมโขงเหมือนเอาขนาดเราคำใหญ่นะ
แซ่บหอม
อืมโอ้ย
โอ้โหคักกะลี
อื้อหือโดน
ยอดโอ้ย
ยังนี่
ฮะ
ย่าง
ย่างแล้วครับย่างเสืออะไรนี่ย่างขาลายนี่ย่างมาลายใครเดียวทายเดียว
โอ
ถือไทยเดียว้
เนื้อ
นี่
สดเป็นสด
เนื้อขาลาย
ซอยละบ่าวภูมิซอยแล้วลืมเลยเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยคาคุยอยู่
เนื้อขาลายซุปคาเขียงซอยคาเขียง เอานี่เอาปาก
ฮะ
<laughs> ดันปากนะเอาเลยแล้ว
เอาเลยบ่
อู้ตอนคักแท้
โอ้นี่ขนาดพี่น้องเลย
เดี๋ยวบ่าวภูมิเราสิซอยให้หมดพี่น้องอุ้ยแซ่บหอม
นี่จุคาเขียง
จุสุก
จุซุกเลยครับของเทศได้นี่
ต้องคิดว่าบรรยากาศถ่ายที่ถ่ายไปนำ
นะครับ อันนี้เคียงซอยซ่าแล้ววะไอ้หน่อย
มันเออเขียงน้อยโอเคเลย
โอ้พอดีเลยดิ
เขาบอกเขียงน้อยซอยซาถ้าเขียงใหญ่ซอยไม่ได้นะครับ
แมน
ครับต้องต้องต้องซอยที่เตียงเท่านั้นนะครับ
อนาคตนี่นอกจากคน
ทีมงาน
ครับ
จากแม่โขงออน
ออนทัวร์ครับ
มากนะครับ
ครับผม
จากสกลนครของพี่เต๋อครับว่าที่
ว่าที่ผู้เดียว
ว่าที่ว่าที่
ว่าที่ได้มีใครครับพ่อครับ
ว่าที่เจ้าบ่าวครับ <laughs> ว่าที่เจ้าบ่าว
ว่าที่สอทอ นี่ครับเดี๋ยวกำลัง
โอ้นี่ อันนี้เป็นซิดเอ็นคักแท้เสียบแท้ตัวนี้ครับ
อ๋อบ่าวภูมิกินให้ซะก่อน
อู้หยาบเป็นหยาบ
อืมมันบ่ยากได้มันเอ็นเด้เอ็นมันแซ่บเฮ้
กินซะก่อนเจ้าฮะ แบตเตอรี่ไอเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วเอาเอาเจ้ากินให้เบิ่งซะก่อน
เส้นบ่ซิมบ่นะสักคำหนึ่งนี่
อืมให้บ่าวภูมิลองชิมซะก่อน
น้องเอ้ยสุดยอดเลยนี่นี่
แบตเตอรี่ผมสิหมดบ่หยังดอกครับพี่น้องเอ้ย
เจียวคมครับนี่
บ่ต้องเบิ่งผมกินดอกเด้อเบิ่งบ่าวภูมินี่ล่ะกินนี่
โอ้สุดยอดเลยนี่ มาเลยครับมากินด้วยกันครับนี่ข้างหน้านี่ <laughs> บ่มีหยาบเนื้อพอดีกินเลยสุดยอด
นุ่มบ่
นุ่ม
อื้อหือ ทางขวามือนะครับกำลังสิซิมนะครับนี่
เชื่อบ่เชื่อไหนดูชิมดู
เห็นไหมครับ
ชิมดูครับยัง
บ่าวในครับบ่าวในเจ้าของรีสอร์ทครับ เพิ่นให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ
ชื่อรีสอร์ทหยังครับนี่
แม่โขงริเวอร์วิวรีสอร์ทครับ
แม่โขงริเวอร์วิวรี